เก้า หนึ่ง สอง หก เซตศูนย์ตอบค่ะ ต่อไปทีนี้ตอนนี้ไม่ต้องเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะลูกวางเลยแล้วก็ข้ามมาเขียนนะคะข้อต่อไปพร้อมสาม หนึ่ง เก้า เก้า เซตศูนย์ตอบ ข้อต่อไปพร้อม สาม หนึ่ง ห้า เก้า เซตศูนย์ตอบค่ะ ข้อต่อไปพร้อมหนึ่ง แปด หนึ่ง เพิ่มหนึ่งนะคะเพิ่มหนึ่งนะคะกลับมาใหม่นะ เพิ่มหนึ่งมองไปทางซ้ายก่อนหาเพื่อนของหนึ่งเพื่อนของหนึ่งคือโอเคห้า เซตศูนย์ตอบค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าพร้อม สาม ห้า เก้า ลดห้า เซตศูนย์ตอบค่ะ